สนับสนุนโดย King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของได้ที่สนามบิน เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย Robinhood Travel พร้อมจองโรงแรมได้แล้ววันนี้ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
เปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนหัวข้ออุ้ย
อะไรอ่ะ
มีบิกินี่
ได้ของรางวัลด้วยดีใจด้วยแจ๊ค
เดี๋ยวเดี๋ยวคือของก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เล่าอะไร
แป๊บเดียวพี่ก๊อฟขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แล้วไงเล่าต่อหาบ้านต่อ
บ้านเอาอันต่อไปนะป้ายต่อไปบ้านสายมูโอ้โห
บ้านเลย
บ้านสายมูบ้านอาจารย์เชียงเลย
คือเป็นพระพิฆเนศหมดเลยทำไมถึงเป็นพระพิฆเนศคะอาจารย์คะ
ถ้าอย่างคุณก๊อฟอย่างแต่ละคนถ้าท่านในวงการเขาจะทราบดีว่าอาจารย์เชนเนี่ยนับถือพระพิฆเนศมากมีทุกวันนี้ก็พระพิฆเนศนี่แหละครับให้เหตุผลเลยคือองค์พ่อเนี้ยอาจารย์เคยขอพรสมัยตอนที่เป็นเด็กๆก็คือแม่อาจารย์ป่วยเป็นมะเร็งแล้วหมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่เกินเดือนหรือสองเดือนอาจารย์ไม่เคยขอพรเทพองค์ไหนเลยแต่อาจารย์วิงวอนจากท่านว่าขอให้แม่ดีขึ้นปรากฏว่าแม่หายแม่ดีขึ้นแทนที่ว่าจะอยู่แค่เดือนสองเดือนปรากฏอาจารย์พาแม่ไปสักการะพระพุทธเจ้าที่อินเดียได้
แข็งแรงมาก
ก็เลยศรัทธาท่าน
ผมไปบ้านสายมูตัวจริง
ใคร
ริวจิตสัมผัส
ผีหรือไง
ต้องเป็นเหมือนแบบเป็นอาสงเป็นสำนักมีควันธูปมีรูปปั้นแกะสลักอะไรอย่างเงี้ย
นี่เขาก็เป็นบ้านวัยรุ่น
ครับ
บ้านทั้งหมดนี้พี่ริวแต่งเองเลยป่ะคะ
ออกแบบเองแต่งเองครับผม
โมเดิร์นอ่ะ
เดินหาซื้อของเองครับ
เฮ้ย อันนี้คืออันนี้คุณก็ดีไซน์เองหมดเลย
ดีไซน์เองครับเพราะว่าจริงๆบ้านตอนที่ซื้อเนี่ยจะเห็นเป็นบันไดซึ่งในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ได้คือบันไดที่ตรงกับประตูเขาเรียกว่าเงินออกแต่ถ้าในหลักวิทยาศาสตร์ก็คือโจรขึ้นบ้านง่าย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องออกแบบเพื่อทำการปิดแต่เอาเหตุผลหลักๆเลยนะพี่เจมส์
ครับ
งกค่าไฟเพราะเปิดแอร์ตรงนี้ถ้าบันไดมันก็ขึ้นไปข้างบนมันก็จะต้องเย็นอยู่ตลอดเวลา
นี่ก็เลยทำเป็นเหมือนแบบ
ทำเป็นทำเป็นทางกั้นนะอันนี้คือทางขึ้นชั้นสอง
ขึ้นชั้นสอง
ใช่ครับ
อย่างอีกคนนึงอ่ะเขามาทำงานหรือเปล่าทำไมเขาไม่เคยได้แบบไปบ้านไหนเลย
ไม่ไงเขามีแบบว่าเป็นเป็นบ่อปลาอะไรไงข้างหน้า
ทำไมเธอไปคุยยกบ้านแบบ ศาลพระภูมิ
ตรงตรงกำแพงอ่ะเขามีแบบเป็นเสาเหมือนแบบเป็นเป็นเป็น
บ้านอ๋อบ้านเก่งทัชยะไงที่เขามีเสา มีบ่อน้ำพญานาคอยู่ข้างหน้าไง แล้วข้างในเนี่ยมีฟิตเนสด้วย
อ๋อเหรอ
เขาดู friendly หน่อย
เออดูไม่ดุ
ดูไม่ดุดูไม่ดุ
งั้นขอดูหน่อยครับว่าบ้านหลังนี้พี่ทิพย์ครับ ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนฮวงจุ้ยเยอะมาก
ใช่
เริ่มจากนี่เลยโอ่งมังกรก่อน แล้วเป็นมังกรเผือกด้วย
ใช่
เหรอ
ที่อื่นเป็นโอ่งมังกรของเกเป็นมังกรเผือก
อุ้ยทำไมอะมีความหมายอะไรพิเศษจากมังกรทั่วไป
ก็ตอนแรกเขาให้เลือกสีโอ่งมังกรเราก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นมังกรของเราต้องมังกรเผือกไม่รู้มันมันคิดมันเป็นข้างในมันคิดเอง
แต่พี่เห็นข้างหน้ามีเป็นบ่อ
ครับผม
วิโห นี่พี่ทิพย์อารมณ์เหมือนเราเนี่ยกำลังเดินอยู่บนน้ำเลยนะ
ใช่
feeling ดีมากบ่อน้ำบ่อน้ำพุอะไรอย่างงี้
เหมือนรีสอร์ทบาหลี
ใครที่บอกว่าเป็นทำบ่อพญานาคผมอยากให้แนะนำว่าเนี่ยบ่อจริงๆผมไปเห็นมาหลายหลังแล้ว
หรอเป็นยังไงอะ
บ่อพญานาคก่อนเนี่ย
ใช่ครับนี่ไงมีองค์พญานาคเผือกอยู่ตรงกลางนะครับผม
อุ้ยไม่เลยนี่ก็แบบใหญ่มากเลย
ใช่เคยมีปาฏิหาริย์ครั้งหนึ่งไปได้ไปทำบุญที่คำชะโนดกับวัดสามณี
ครับ
เอาน้ำมาใส่บ่ออธิษฐานจิตเนาะให้ยานใส่ยานพญานาคให้มาอยู่ในบ่อ หลับไปคืนนึงตื่นมาตอนเช้ามีงูมาลอกคราบหน้าบ่อ
ข้างเธอจะพาใครมา
เขาแบบไปตอนพิเศษเหรอไปแบบคุยยกบ้านศาลพระภูมิ
แต่ชมพู่นั้นสะสมพวกแบบของพวกเก่าๆด้วยเขาไปเผาที่โกดังมาแล้วก็คอยสับ
วันนี้หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยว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 เทปทำอย่างนี้กับพี่ตั้งแต่เทปแรกจนถึงเทปนี้เลยเหรอ
ถูกก็คือพอพี่ก๊อฟจะพูดอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะหมดเวลาทุกที
ก็เนี่ยก็เขาก็พูดกันทำไมคุณก็ไม่พูดเขาแบบบ้านสายมูเขาก็ยกตัวอย่างคุณก็ไม่พูด
กันทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมกำลังจะพูด
บ้านสวยหรูโอ้ก็ไม่พูดเอง
เนี่ยผมเข้าใจ
เว้นให้พูดแล้ว
ผมเข้าใจแล้วไอ้ประโยคที่เขาบอกว่าผีเจาะเจาะปากเป็นไง
เออไม่รู้จะพูด
เออ
แต่ว่าวันนี้
เว้นให้ผมพูด
พอแล้วพอแล้วเราก็ขอบคุณสปอนเซอร์แล้วเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์มาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะนะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง อยู่กับ True ดียิ่งกว่า ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กัฟ
แล้วก็วันนี้อาหารอร่อยๆนะคะ ที่มหานครอิตาลีนะคะคุณผู้ชมมาง่ายมากเลยนะที่บอกเลยนะ ลงรถไฟฟ้าสถานีช่องนนทรีย์ได้เลย ที่นี่เขาเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
สิบเอ็ดโมงสี่ทุ่ม
ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ วันนี้ที่ตึกมหานครนะคะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก
อร่อยทุกคำ
จริง
สัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วแต่ไม่ต้องเสียใจ สัปดาห์หน้าเรายังมีความสนุกสนานและเรายังมีของรางวัลให้อีกได้หรือไม่อันนั้นคือไม่รู้
ไม่แต่ชีวิตพี่กอบหมดแล้วนะวันนี้
จบเลยจบเลย
นี่ไงจะลาไปก่อน
ชีวิตแค่ห้าแล้วนะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ลาไปเลยครับ
สวัสดี
ครับ
เจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะรายการ
ค่ะ
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้เล่าอะไรเลย
เออพูดคนเดียวเลยเดี๋ยวเราจะได้กิน
มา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 
เหลืออยู่ป้ายเดียวละ ป้ายเดียวละเปิดเลย
เดี๋ยวโทษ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 ครับโทษคุณอย่าใช้คำว่าเหลือป้ายเดียว คุณเอามาว่าพี่ก๊อฟเลือกป้ายเลยค่ะ
อ่ะเหลือเหลือเหลืออ่ะ
สังเกตสังเกตไหมฮะข้างหลังครับ
อุ้ย อุ้ย
กล่องของขวัญครับ แล้วเป็นกล่องของขวัญในธีมคอนเซปต์ครับ พาเดินทาง
Amarin Tiwi.